สวัสดีครับพวกผม Ford นะครับ Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่จุดสามศูนย์ นะ วันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดกัน กดสร้างไปเลย ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดแบบไม่โกงเลยนะ ไม่ใช้คำสั่งไม่ใช้อะไรเลย ก็ผมจะทำลงเป็นเป็นตอนแล้วกัน ก็คอยติดตามกันด้วย ทำเป็นตอน เป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอืม มาละ โอ้ มาเกิดไหนวะเนี่ย ป่าดิบชื้น มีแตงโมด้วย แป๊บหนึ่ง ลงไปข้างล่างก่อน อืม ได้รู้เลย ไม่เป็นไร ขั้นตอนแรกตัดไม้ตัดเสร็จแล้วก็สร้างโต๊ะครับ ได้แล้วโต๊ะครับ อ้าว ผิด ตัดแล้วเราก็ปลูกคืน ผมจะสร้างอาวุธก่อน ดาบ ขวาน ที่ขุด โอเค อ้าว ขวานหาย อืม ได้แล้ว พอดีโชคดีเกิดมาเจอแตงโมพอดีเลย เราจะเอาไปเป็นเสบียง เผื่อมันไม่มีสัตว์เกิด ก็กินแตงโมแทนได้ เอ้า แล้วข้อดีของมันคือมัน drop ทีนึงมัน drop เยอะนะ เนี่ย ได้เยอะเลยเนี่ย ได้เยอะมาก เฮ้ยเจอไก่ด้วย โอ้ดูดิได้ตั้งสามสิบหกแน่ เยอะมากเลยนะ ผมชอบไม้โอ๊กนะไม้สีดำๆอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบ ชอบไม้โอ๊กมากกว่า ตัดไม้ ผมว่าเดี๋ยวจะเริ่มสร้างบ้านแล้ว สร้างบ้านถ้าสร้างไม่สวยก็อย่าว่ากันแล้วกัน ผมสร้างพออยู่ได้นะ ไม่อยากสร้างสวยมาก อันนี้เล่นคนเดียวไง ไม่ได้เล่นกับคนอื่น เอไม่อยากจะสร้างสวยมาเอาพออยู่ได้พอ ไหนไม้โอ๊กนี่ไม้โอ๊ก ไม่ถึงละ ตัดนี่ ผมจะตัดตรงส่วนที่มันถึง ไหนตัดไม่ถึงก็ไม่ตัดนะ ปล่อยไว้ นี่ตรงนี้ตัดถึงก็ตัด เราตัดแล้วเราก็ปลูกเขาคืนด้วยมันจะได้ขึ้น ปลูกคืน ปลูกต้องปลูกไกลๆกันหน่อย จะขอหาที่โล่งๆก่อนเอาไว้สร้างบ้าน หาทำเลสร้างบ้านแป๊บหนึ่ง ทำเลเอ้ยแตงโมอีกแล้ว นี่แหละข้อดีของป่าดิบชื้นคือมันจะมีแตงโมให้เราเยอะมาก ดูดิได้มาห้าสิบอันแล้วเนี่ย ผมว่าได้เป็นชุดแน่นอน ชุดหนึ่งก็คือหกสิบสี่นั่นแหละ นี่ได้แล้ว โอ้เรียบร้อยเว้ย กิน แบบอิ่มเลยอะ เดี๋ยวหาทำเลสร้างบ้านก่อน มันยังไม่มีที่ให้สร้างเลย โอ้ย จมน้ำ มีอ้อยด้วยนี่ ทำเลสร้างบ้านมีไหมเนี่ย ผมขี้เกียจวิ่งแล้วนะ สร้าง สร้างตรงผิวน้ำนี่ก็ได้นะ มันไม่ได้ลึกนะ เนี่ย สร้างตรงนี้ได้ สร้างได้ สร้างได้ หนึ่งขาไม้ก่อน มาเยอะเลย เอาทางเข้าบ้านอยู่ตรงไหนดี เดี๋ยวดูก่อน ทางเข้าบ้าน ตรงนี้ได้ไหม น่าจะได้อยู่ อันนี้ทางเข้าบ้านนะ ผมนับให้มันอัตราส่วนเท่ากัน เมื่อกี้เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วกัน อืม อัตราส่วนเท่ากันนะ อันนี้ไม่เท่าไม่เป็นไร สร้างพออยู่ได้พอ โอเค แล้วก็ปูพื้น ปูพื้น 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 หาไม้เยอะเลยไม้เนี่ย ไม้สำคัญมาก อ้าว แป๊บเดียวจะหมดอีกแล้ว บอกแล้วไม้มันสำคัญนะ ต้องไปตัดใหม่ ไม้โอ๊กนี่ไงไม้โอ๊ก คลิปนี้ผมน่าจะเอาแค่สร้างบ้านเสร็จก่อน เพราะเดี๋ยวคลิปมันยาว เวลาเวลาตัดมันจะยาว ต้องรีบแล้ว อ้าว โอเค ปูพื้นเสร็จแล้ว ขึ้นโครง อันนี้เว้นเป็นประตู ขวานจะแตกแล้วแป๊บเดียวเอง อ้าว ตก อ้าว หมดอีกแล้ว อ้าว ได้อะไรมาเนี่ย เผลอไปตีที่ต้นไม้เมื่อกี้นะ ไม้มันเลยเปลี่ยนไปเลย เผลอขวานไปตี อ้าว ขวานพังแล้ว อืม คราฟขวานใหม่ก่อน โต๊ะครับ โต๊ะครับ ใกล้มืดแล้ว ได้ขวานมาแล้ว อืม ผิด โอเค นี่ สร้างนี้มันจะได้ไม่ติด มันจะได้ไม่ติดหัวเรา จะมืดแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดไม้ ไม้หมดอีกแล้ว ติดอะไรเนี่ย นี่ผมก็ปรับเป็น normal ไว้นะ ไม่รู้ตอนคืนจะเจอพวกซอมบี้หรือเปล่า น่าจะเจอแหละ เพราะมันก็ต้องเกิดอยู่แล้ว ป่ามันมี creeper เยอะด้วยนี่ ไม่ใช่หรือเปล่า อ้าว เจอเมล็ดไว้ เก็บไว้ เอาไว้ปลูก โอเค ได้ไม้มาแล้ว ผมน่าจะทำโครงโครงโครงบ้านเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาค่อยมาต่อ อี พี หน้า เพราะว่า อี พี นี้คลิปมันยาวแล้ว อ่าพอดีเป๊ะเลยเว้ย เมื่อกี้เหมือนจะเห็นซอมบี้ด้วย ช่างมันก่อนมันไม่มายุ่งกับเรา นี่แอปเปิล แอปเปิลนี้มัน drop มัน drop ทุกต้นเลยหรือเปล่า หรือว่า drop แค่ต้นโอ๊กผมก็ไม่รู้นะ อาจจะ drop ทุกต้นเลยก็ได้ เป็นไรว่าชอบวางผิดตลอดเลย โอเค ก็ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งนะ เดี๋ยวมาต่ออี พี ที่สองก็ติดตามฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กันด้วยแล้วกัน มาทำไม มาทำไม มา มาทำไม โอเค